สวัสดีครับ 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 ผมร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะ พูดวักไปวักมา ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ มีพระเครื่องมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอัดวิดีโอนะครับ มาอัดวิดีโอนะ พอดีผมไปค้นเจอนะครับ ค้นเจอวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อแพรนะครับ วัตถุมงคลมีมาแนะนำ3รุ่นนะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อแพรนะครับ หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนั่นเองครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ มีมาแนะนำ3รุ่นนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มีมาแนะนำ3รุ่นนะเผื่อใครสนใจใครอยากได้นะครับ เผื่อใครสนใจและอยากได้ครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรนะครับ มีมาแนะนำ ด้วยกัน3รุ่นนะครับ มีกระตุดนะ มีกระตุดนะครับ แล้วก็มีพระปิดตาจงอางศึกนะครับ อันนี้เป็นแบบเคลือบแลกนะครับ อันนี้เป็นพระปิดตาจงอางศึกแบบเคลือบแลกนะครับ ปี2514นะครับพระปิดตาจงอางศึกเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวผมเรียงกำลังเรียงนะครับขออนุญาตเรียงก่อนนะเนี่ยพระปิดตาจงอางศึกเนี่ยเคลือบแลกเนี่ย จะสร้างในปี2514นะครับ เป็น พระยุคต้นของหลวงพ่อแพรนั่นเองนะครับ เป็นพระยุคต้นของหลวงพ่อแพรนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูที่ปิดตาก่อนเลยนะ ดูที่ปิดตานะครับนี่พระปิดตา พระปิดตาจงอางศึกครับจัดสร้างปี2514นะแบบนี้เลย พระปิดตาจงอางศึกนะครับจัดสร้างปี2514แบบนี้เลย แบบนี้ พระปิดตาจงอางศึกปี2514ด้านหลังจะเป็นยันลักษณะแบบนี้ครับ เป็นยันลักษณะแบบนี้กล้องจะมัวมัวหน่อย แบบนะครับ พระปิดตาจงอางศึกแบบนี้ เห็นไหมครับพระปิดตาจงอางศึกปี2514นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ ปิดตาจงอางศึกแบบเคลือบแลกแบบนี้ถือว่าเป็นนิยมในรุ่นนั้นเลย ถือว่าเป็น พระยอดนิยมนะครับพระยอดนิยมเลยพระปิดตาจงอางศึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับปี2514นะครับนี่ปี2514ปี2514นั่นเองครับแบบนี้ มีมาแนะนำนะเป็นรายการแรกเลยปิดตาจงอางศึกเนี่ยแบ่งบูชานะครับองค์ละ650 บาทเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนะครับ เนี่ย พระปิดตาจงอางศึกนะครับจัดสร้างปี 2514นะครับ จัดสร้างปี 2514แบบเคลือบแลกนิยมนะ วัดพิกุลทองครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับปิดตาจงอางศึกนะ แบบนี้เลยใครสนใจนะครับ650 บาท องค์ละ650 บาทนะครับ650 บาท พระปิดตาจงอางศึกนะประกันแท้ให้ตลอดชีพเลยแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ประกันแท้ตลอดชีพแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะ นี่น้องนำมาให้ดูตัวอย่าง3องค์แต่พระที่บ้านมีนะครับมีหลายองค์ มีหลายองค์เนี่ย พระปิดตาจงอางศึกนะครับจัดสร้างปี 2514หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับอารามหลวงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยสภาพเนี่ยสวยเดิมทุกองค์เลยต้องบอกก่อนว่า สภาพสวยเดิมเคลือบแลกแบบนี้ทุกองค์เลย เคลือบแลกเนี่ยจัดอยู่ในโหมดนิยมนะครับ เคลือบแลกเนี่ยจัดอยู่ในโหมดนิยมนะ จัดอยู่ในโหมดนิยมเลยของพระรุ่นนี้นะครับนี่ สภาพสวยแบบนี้เลย พระปิดตาจงอางศึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอารามหลวงนะครับปี 2514นะจังหวัดสิงห์บุรีองค์ละ650 บาทเพื่อใครสนใจนะครับองค์ละ650 บาทแบบนี้ สวยสวยทุกองค์ที่น้องมีอยู่ที่ร้านเนี่ยต้องบอกว่าสวยทุกองค์ ไม่มีตำหนิเลยคัดสวยมาให้แล้วนะครับคัดสวยมาให้แล้วไม่มีตำหนิเลยนะครับเป็นรายการต่อไป รายการต่อไปเป็น ศิวลีนะครับหลวงพ่อแพร ปี 2519นะครับ พระศิวลีเลี่ยมเดิมนะเลี่ยมเดิมจากวัดเลยปี 2519นะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอารามหลวงนะครับ พระศิวลีนะครับเขาเรียกว่าพระศิวลีหลวงพ่อแพรนะครับ ปี 2519ดูเนี่ย เด้งๆเลยอ่ะเม็ดประคำเด้งๆเลยเม็ดประสบเด้งๆเลยนะครับ เม็ดประสบเนี่ยครับว่าเม็ดประสบเนี่ยก็คือศีรษะของท่านนะครับคือเส้นเกศาศีรษะของท่านเป็นเด้งๆเลยเห็นไหมครับเป็นเม็ดๆเลยที่ผมบอกเนี่ย แล้วเม็ดประคำก็คือที่คอท่านเห็นครับเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายต้องบอกก่อนว่าเป็นพระแท้ดูง่ายเข้าใจง่ายครับเป็นพระแท้ดูง่ายและเข้าใจง่ายครับเนื้อตะกั่วชุบทองนะ พระศิวลีนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับเป็นเนื้อตะกั่วชุบทองนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วชุบทองแบบนี้เลยเลี่ยมเดิมๆเลยเนี่ย จัดสร้างปี 2519นะครับ จัดสร้างปี 2519เนี่ย ใครสนใจนะแบ่งบูชาองค์ละ450 บาท450 บาทเท่านั้นราคานี้เบาๆเลยราคานี้เบาๆเลย นักสะสมไม่ควรพลาดนะนักสะสมไม่ควรพลาด พระศิวลีหลวงพ่อแพรปี 2519ครับลอง search ไปในอินเทอร์เน็ตดูแล้วจะเห็นเลยพระศิวลีแบบเอ๊ะทำไมเลี่ยมแบบนี้แบบนี้คือเลี่ยมเดิมๆจากวัดเลยนะครับ แบบนี้คือเลี่ยมเดิมๆจากวัดเลยเนี่ยแบบนี้เลี่ยมเดิมๆจากวัดเลยพระศิวลีปี 2519ครับ แบบเนี้ย 450 บาทนะครับใครสนใจทักทายมาได้เลย450 บาทนะ พระศิวลีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ450 บาทองค์ละ450 บาท ไม่ใช้กล้องน่าจะชัดกว่านี่แบบนี้เลย450 บาทครับพระศิวลีเขาเรียกว่าพระศิวลีหลวงพ่อแพรปี2519นะครับ องค์ละ450 บาทเลี่ยมเดิมๆเลย เลี่ยมเดิมจากวัดนะ ต้องบอกก่อนว่าเลี่ยมเดิมจากวัดนะแบบนี้นะครับเลี่ยมเดิมจากวัดเลย เห็นไหมครับนี่เม็ดผสมเด้งๆเลยและเม็ดประคำเด้งๆเลยเห็นไหมครับพระแท้ดูง่ายเลยแบบนี้ครับเลี่ยมเดิมจากวัดราคา450เนี่ยบอกได้เลยว่า ราคาวัดเมื่อสมัย10กว่าปี20กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เอามาไม่ได้มาบวกเยอะนะ ไม่ได้บวกเยอะนะครับบวกบางๆบวกบางๆเอาพระแท้มาแบ่งปันครับบวกแบบบางๆเอาพระแท้มาแบ่งปันครับช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีก็มี add ไลน์และก็เบอร์โทรนะครับ061นะ2829787นะครับ ID LINE และเบอร์โทรเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ0612829787นะครับ ID LINE 0612829787นะครับสนใจพระเครื่องหรืออยากจะแบ่งบูชาอยากจะแบ่งขายให้ผมนะก็สามารถส่งรูปได้ทาง LINE นะ ทาง LINE ก็ ขั้นตอนแรกก็ถาม add ไลน์ผมไปเนี่ยโดยใช้ ID LINE นะครับ0612829787นะครับ ID LINE ผมเนี่ยแล้วก็ add ไลน์ผมมาส่งรูปให้ผมดูได้นะอยากจะขายอยากจะปล่อยอะไรนะหรืออยากจะเช่าผมนะอยากจะเป็นลูกค้าผมเนี่ยผมยินดีนะครับแล้วก็ ประกันพระแท้ให้ทุกรายการเลยประกันพระแท้ทุกรายการพี่ได้ของแท้จากผม 100% ผมตรวจสอบมาให้พี่แล้วครับตรวจสอบมาให้พี่แล้วใครสนใจอยากจะขายอยากจะเช่าก็มาทักมาได้เลยนะครับอยากจะขายอยากจะเช่าผมก็ทักมาได้เลย450 บาท450 บาท450 บาท ศิวลีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง รายการต่อไปนะครับก็เป็นนี่เลย เป็นกระตุดนะครับกระตุดหลวงพ่อแพรนะ กระตุดหลวงพ่อแพรนะครับ ปี2524นี่ใบโบชัวหลวงพ่อแพรเป็นแบบนี้ กระตุดหลวงพ่อแพรปี2524นะครับ ปี2524ขนาดความยาวครับ2 นิ้วครึ่ง3 นิ้วนะ ขนาดความยาว3 นิ้วเห็นไหมครับ3 นิ้วขนาดความยาว3 นิ้วนะ เลี่ยมเดิมๆจากวัดเลย ประกันของแท้เลี่ยมเดิมด้วยนะครับประกันของแท้แล้วก็เลี่ยมเดิมจากวัดเลย ประกันของแท้และเลี่ยมเดิมจากวัดเลย ประกันของแท้และเลี่ยมเดิมจากวัดเลย มีมาให้ดูตัวอย่างเนี่ย3ดอกแต่ที่ร้านมีหลายดอกต้องบอกก่อนว่าที่ร้านเนี่ย เจอพระแท้เนี่ยผมเช่าไม่หยุดอยู่แล้วเช่าไม่หยุดเลยนะครับมีเท่าไหร่ก็เช่าเท่านั้นนะ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย วันนี้นำมาแบ่งปันเลยจัดโปร ลดพิเศษลดกระหน่ำเลย นำมาแบ่งปันนะครับเอาดอกละ800 บาท ดอกละ800 บาทนะครับกระตุดหลวงพ่อแพรปี2524นะครับ กระตุดหลวงพ่อแพรปี2524แบบนี้ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นรุ่นเดียวกัน กระตุดโทนรุ่น2เรียกเขาเรียกว่ากระตุดโทนรุ่น2ปี2524นะครับ ปี2524ได้สภาพเดิม ได้ของแท้ด้วยนะ ได้ของแท้ด้วยนะเอา800 บาท800 บาท สนใจทักทายเข้ามาได้เลยเอา800 บาท800 บาทนะครับ ก็ ร้านดวงดีนะยินดีรับเช่านะยินดีรับเช่ายินดีแบ่งปันครับแบ่งปันพระเครื่องแล้วก็ยินดีรับเช่าครับช่องทางการติดต่อย้ำว่าช่องทางการติดต่อผมเนี่ย ID Line เนี่ย061นะครับ2829787นะครับ ID Line 0612829787นะครับสะดวกโอนก็ได้หรือจะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะ สะดวกโอนหรือเก็บเงินปลายทางได้หมดนะครับได้หมดเลยก็วันนี้ก็ขอคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสนใจรุ่นไหนทักมาได้เลยนะ0612829787นะครับ0612829787นะครับ